สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรแกรมการซื้อขายหลักทรัพย์และอนุพันธ์ที่ชื่อว่าโปรแกรม i2trade+ ค่ะ ซึ่งโปรแกรม i2trade+ ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยนักลงทุนในการตัดสินใจ ด้วยเครื่องมือที่ช่วยในการวิเคราะห์ เครื่องมือที่ช่วยในการติดตามการแจ้งเตือน รวมถึงสามารถตั้งค่าส่งคำสั่งซื้อขายให้อัตโนมัติ และยังมีเครื่องมือที่ช่วยท่านในการกระจายความเสี่ยง และประเมินศักยภาพการลงทุนของท่านได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งจะขอแนะนำฟังก์ชันเด่นของตัวโปรแกรม i2trade+ ดังนี้ค่ะ ฟังก์ชันเด่นของโปรแกรม i2trade+ สามารถแบ่งเครื่องมือหลักๆได้เป็น สี่ กลุ่มค่ะ เครื่องมือแรกคือเครื่องมือที่ช่วยในการวิเคราะห์และตัดสินใจ จะอยู่ในรูปแบบของบาร์ค่ะ บาร์ตรงนี้นะคะ จะแสดงปริมาณการเสนอซื้อและปริมาณการเสนอขาย รวมไปถึงแผนภูมิรูปวงกลม ซึ่งจะแสดงสัดส่วนปริมาณที่ซื้อขายไปแล้ว โดยฟังก์ชันทั้งสองตัวนี้จะแสดงแนวโน้มการขึ้นลงของราคาได้เป็นอย่างดีค่ะ เช่น ถ้ามีปริมาณเสนอซื้อมากกว่าปริมาณเสนอขาย พร้อมกับมีปริมาณซื้อมากกว่าปริมาณขาย หุ้นก็น่าจะมีแนวโน้มขาขึ้นมากกว่าขาลงค่ะ และเมนูถัดมาที่ช่วยในการวิเคราะห์ค่ะ คือข่าวสารจากตลาดหลักทรัพย์ ให้ผู้ใช้คลิกเลือกเมนู Set New ค่ะ หากผู้ใช้กำลังสนใจหุ้นใดๆอยู่ในหน้า Market Watch คลิกเลือกเมนู Set New จะปรากฏรายละเอียดหุ้นนั้นๆค่ะ ซึ่งจะเป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมถึงงบการเงินของหุ้น ซึ่งสามารถดูย้อนหลังได้ถึง สอง ปีค่ะ และเครื่องมือถัดมาค่ะ คือเครื่องมือ Historical Chart ให้ผู้ใช้คลิกเลือกตรงนี้ค่ะ Historical Chart จะเป็น Technical Chart สำหรับนักวิเคราะห์กราฟทางเทคนิค สามารถวิเคราะห์ผ่านทางเครื่องมือ และก็ Indicator สามารถใช้งานได้ทั้ง พี ซี และบนมือถือต่างๆ ทั้ง Android iPhone iPad และ Windows Phone ค่ะ และเครื่องมือกลุ่มที่สองค่ะ เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการติดตามและแจ้งเตือนราคาหุ้นผ่านทางมือถือ พร้อมทั้งระบบส่งคำสั่งแบบอัตโนมัติค่ะ ถ้าหากใครที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับการเล่นหุ้นสักเท่าไหร่ ทางโปรแกรม i2trade จะมีเครื่องมือที่ช่วยเหลือนักลงทุนค่ะ ให้สามารถติดตามการเคลื่อนไหวของหุ้นได้ทุกที่ทุกเวลา เพียงท่านมีมือถือจำพวกสมาร์ทโฟน ที่รองรับการส่งข้อความแบบ Notification เช่น Android iPhone และ iPad ท่านก็สามารถเรียกใช้งานฟังก์ชัน Price and Port Alert on Mobile ค่ะ ให้ผู้ใช้คลิกเลือก Mobile จะปรากฏหน้าจอ mobile notification ขึ้นมาค่ะ ท่านสามารถตั้งให้แจ้งเตือนราคาหุ้นที่ท่านสนใจได้ง่ายๆ เมื่อถึงเงื่อนไขดังกล่าวก็จะมีข้อความปรากฏอยู่บนมือถือของท่านทันที ทำให้ไม่พลาดโอกาสสำคัญๆค่ะ จากฟังก์ชัน Alert ดังที่กล่าวมามีประโยชน์อย่างมากค่ะ แต่ก็ยังมีข้อจำกัดบางประการก็คือ เมื่อราคาหุ้นถึงจุดที่ตั้งเตือนไว้แล้ว ท่านต้องเปิดโปรแกรมขึ้นมาเพื่อทำการส่งคำสั่งซื้อขายหุ้นดังกล่าว ทำให้เกิดความล่าช้า ซึ่งหมายถึงโอกาสที่สูญเสียไปกับเวลาที่ใช้ในการเปิดโปรแกรม เพื่อลดขั้นตอนดังกล่าว ทางเราขอแนะนำฟังก์ชัน Stop Order ค่ะ ให้ผู้ใช้คลิกติ๊กถูกหน้าช่อง Stop Order ค่ะ จะปรากฏเมนูเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ ฟังก์ชัน Stop Order นี้จะทำหน้าที่ในการส่งคำสั่งแทนท่าน เมื่อถึงเงื่อนไขที่ตั้งไว้ เช่น ถ้าหุ้น A ราคาน้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบ บาท ให้ส่งคำสั่งขายหุ้น A ออกไป หนึ่งหมื่น หุ้น ที่ราคา สิบ บาททันที จะมีประโยชน์ในการคัดลอส ทำให้ไม่ขาดทุนไปมากกว่าที่เรากำหนดไว้ หรือทางด้านขายทำกำไรก็สามารถตั้งได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งก็จะทำให้นักลงทุนที่มีกลยุทธ์สามารถนำกลยุทธ์ที่มีอยู่มาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และตรงตามเงื่อนไขที่ได้กำหนดไว้ค่ะ และเครื่องมือกลุ่มที่สามค่ะ เป็นเครื่องมือที่ช่วยลดความเสี่ยง ต้องยอมรับว่าการลงทุนใดๆก็ตาม ย่อมจะมีความเสี่ยงค่ะ การลงทุนในหุ้นก็เช่นเดียวกันค่ะ นักลงทุนคงรับรู้ถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับการลงทุนแล้ว นั่นก็คือความเสี่ยงที่จะไม่ได้รับผลตอบแทนตามที่ตนคาดการไว้ ดังนั้นโปรแกรม i2trade จึงออกแบบเครื่องมือที่ชื่อว่า risk control ขึ้นมาค่ะ ให้ผู้ใช้คลิกเลือกเมนู Risk ค่ะ จะปรากฏหน้าจอ risk control ขึ้นมา risk control ถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะค่ะ โดยหลักการที่ว่าการป้องกันย่อมดีกว่าการแก้ไข โดยเรามุ่งเน้นให้นักลงทุนลดความเสี่ยงด้วยการกระจายความเสี่ยงออกเป็น ห้า รูปแบบดังนี้ค่ะ รูปแบบแรกจะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อซื้อหุ้นแต่ละตัวเกินมูลค่าที่กำหนดค่ะ และรูปแบบที่สองเป็นการแจ้งเตือนเมื่อซื้อหุ้นที่มีราคาบวกเกินกว่าจำนวนที่ได้กำหนด หรือ เปอร์เซ็นต์ change นั่นเองค่ะ รูปแบบที่สองจะเป็นการช่วยป้องกันนักลงทุนไม่ให้ซื้อหุ้นที่มีการเปลี่ยนแปลงเกินกว่าที่ได้กำหนดเอาไว้ค่ะ รูปแบบที่สามจะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อซื้อหุ้นปริมาณเกินกว่าที่กำหนด เมื่อเทียบกับปริมาณเฉลี่ย ห้า วันล่าสุดค่ะ ซึ่งรูปแบบนี้เองจะช่วยป้องกันนักลงทุนไม่ให้ซื้อหุ้นที่อยู่ในสภาวะสภาพคล่องค่ะ รูปแบบที่สี่เป็นการแจ้งเตือนให้ซื้อหุ้นหลายๆ sector ตามที่กำหนดค่ะ และรูปแบบที่ห้าเป็นการแจ้งเตือนให้ซื้อหุ้นแต่ละ sector ตามจำนวนที่ได้กำหนดไว้ค่ะ โดย risk control ของเราจะมุ่งเน้นให้นักลงทุนลดความเสี่ยงด้วยการกระจายความเสี่ยงค่ะ และเครื่องมือกลุ่มที่ สี่ ค่ะ เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการประเมินศักยภาพการลงทุน เป็นเครื่องมือที่จะช่วยสะท้อนศักยภาพการลงทุนที่ทาง i ทู Trade แนะนำคือ เครื่องมือ NAV chart ค่ะ ให้ผู้ใช้คลิกเลือกเมนูที่ Portfolio ค่ะ เลือก NAV ค่ะ จะปรากฏหน้าจอ NAV chart ค่ะ NAV chart จะสะท้อนศักยภาพออกมาในรูปแบบกราฟเส้น ที่เปรียบเทียบการเพิ่มขึ้นของมูลค่าในพอร์ต เทียบกับการขึ้นลงของดัชนีราคาของตลาดหรือว่า Set Index ค่ะ โดยการเปรียบเทียบเป็นแบบเปอร์เซ็นต์ โดยนักลงทุนที่เก่งต้องมีมูลค่าพอร์ตลงทุนที่เติบโตมากกว่าที่ดัชนีตลาดเติบโต ยกตัวอย่างเช่น ถ้าดัชนีตลาดโต สามเปอร์เซ็นต์ พอร์ตเราต้องโตมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าดัชนีตลาดลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ พอร์ตเราต้องลดลงน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่าเล่นให้ชนะ Set Index โดยคำว่าชนะไม่ได้หมายถึงว่าพอร์ตต้องโตขึ้นทุกๆวัน แต่หมายความว่าเมื่อตลาดบวก พอร์ตเราต้องบวกมากกว่า แต่ถ้าตลาดลบ พอร์ตเราต้องลบน้อยกว่า เท่านี้พอร์ตเราก็จะโตแบบยั่งยืนค่ะ ซึ่งถ้าทำได้แบบนี้นั่นก็หมายความว่าเราเองมีวิธีการลงทุนที่ถูกต้อง โดย NAV chart จะทำให้เราเห็นถึงศักยภาพของตนเองได้อย่างง่ายดายค่ะ